สวัสดีค่ะวันปฏิจจบตี ที่ติดตามมกตาจำปาตา2565มานาพิตาปาจารไทย ยินตัดเตียนเตียน เรื่อง
ตามจินตนาการ
ตามจินตนาการ
จากภาพ
จากภาพและ
ตั้งชื่อเรื่อง
ตามที่เทียนความดาว ไม่ น้อยกว่าเจ็ด
บรรทัด
ปะตัด
บรรทัด
บรรทัดเขียน
ด้วย
ด้วย
ตัว
ตัว
บรรจง
บรรจง
เต็มบรรทัด
เต็มบรรทัด ตาม
คำถาม
น้ำ
ชวนคิด
วันที่
ก่อน
ตอนเขียนเรื่อง ดิน
จากภาพ
จากภาพ
เห็น
เห็นจากดันบ้าน ต่อ หมด
มด
มด ตีตัว ต้มดินคือ
ลูก
ดื้อ เที่ยง ต่อป้ามตี
น่าจะเป็น
น่าจะเป็น เที่ยง
เกี่ยวกับ
เดียวกับตัดใหญ่ ตาม
สถานที่
สถานที่
เกิดเหตุ
เกิดเหตุ
ของเรื่องนี้
ของเรื่องนี้
คือ
คือที่ใด
ไหน
นั้น ตอนป่า
ป่า
ตีตัว
ละคร
ตะโคนใหญ่ ข้ามตำ
ลัง
ดัน ตำตะใด ต่อ
ช่วยกันขนส้ม
ด้วยกัน ชมต้ม ห้า
การกระทำ
ตาตาตำ
ของ
ของตัว
ตัวละคร
ตัวตะโคนใดบ้าง
จะเกิด
ตะเดิน
ผล
บนตัดใจบ้าน ตอบความ
สำเร็จ
ดำเนิน เฮ
บอกความรู้สึก
ปาความดูดี
ของตัวละคร
ตอนตัวตอนในบ้านนี้ ตอนบี
ความ
ความ
ตั้งใจ
ตั้งใจ เด็ก
ข้อคิด
ทางที่ที่ตั้ง
จากภาพ
จากบ้าน หรือ
การกระทำ
ตาตาตำ
ของตัวละคร
ตาตัวตา อ ถือ
คือ
ที่ตาใจบ้าน ตามปีความ
ตั้งใจ
ตั้งใจและความ
สามัคคี
ตามที่
สามัคคี
ตามปฏิ เปิด
ควร
วัน
ตั้งชื่อเรื่อง
ตั้งที่เรื่องว่าตัดใจ ตอนความ
สามัคคี
ปา ปะดี
สา
ตา
มัค
มา
คี
ดี อาปูห้า